ตี้นี่บางปู สถานตากอากาศแอ่วมีจื้อเสียงมาเมินของจังหวัด Samutprakran บ่ไก๋จากกรุงเทพมหานคร ไฮไลท์ของตี้นี่จะมีสะพานสุขตายื่นยาวออกไปในน้ำ มีนกนางนวลตี้หนีหนาวจากไซบีเรีย มาอาศัยอยู่นี่นักกว่า 5,000 ตั๋ว บินว่อนเหนือสะพานสุขตา ม่วนอกม่วนใจ๋ นกนางนวลบินมากิ๋นอาหารจากมือ บินวนรอบตั๋ว เป๋นดีม่วนงันสันเล้า
ม่วนอกม่วนใจ๋ ม่วนแต๊ม่วนว่า ข้าเจ้าม่วนแต๊ ม่วนลืมอายุไปเลยเจ้า หื้ออาหารนกเล่นกั๋นดอก โอ้ ม่วนแต๊ เป๋นดีใค่แป๋งละ ก๋ายเป๋นนกนางนวล
ผ่อนกเล่นกับนก หื้ออาหารนกแล้วก็ได้เวลาต้องกิ๋นข้าวแลงนะเจ้า ไปกิ๋นข้าวแลง อาหารทะเลลำๆ ฮิมน้ำ กิ๋นข้าวแลงอิ่มแล้วก็ปากั๋น
เตียวออกมาผ่อวิวริมน้ำ
นั่งเล่นรอผ่อพระอาทิตย์ลับขอบน้ำ
แลงนี้มีก้อนเมฆบางส่วน ก็ยังมีโจคตี้ยังได้หันพระอาทิตย์ก่ำลังเริ่มจะลับขอบผืนน้ำ บรรยากาศของฮ้านอาหารจัดว่างามแหมตี้นะเจ้า